ครับ ตอนนี้ก็เห็นบ่วงนะครับโอ้แดดรอบบ่ายเข้าไหม ครับ บ่วงมีขั้นจ่องนะครับเนาะขั้นจ่อง ล็อกสนิทเลยเสียกใส่ลงไปพาดกลางเอากล้วยข้างครับ หลังเดียวนี่ครับแปดตัวมานี่ อ่าจากเสาไปหาเที่ยง แปดเก้าตัวนะครับเนาะ หลังเดียว ครับ นกขอดไม่กินหมากไหม โอ้ยเอากล้วยใส่แล้วพี่น้อง เงย เรียบร้อยเลย ยางมาปลดยางมาปลด โอ้เจ้าว่ามันจะกินดีป่ะนี่เนาะครับเนี่ย กล้วย สองหน่วยหมดแล้วครับ ใส่ไว้ บินมาตัวใดก็ตาบ บินมาตัวใดก็ตาบ เว้ย แบบนี้มันก็คักแล้วครับ เบิ่งผลงานนะครับเบ้อ เออ แปดตัวเก้าตัว ว่าสั่นแล้วว่าประมาณเจ็ดแปดตัวเลยนะครับ เออไอ้ดอกอืม ผลงานครับ หลังเดียวเลยพี่น้อง ใส่หลังเดียวเลยนี่ นั่งอยู่ห้องไม่นี่ อืมเงยผมมาสิมามาถือปานนี่ โอ้ยเป็นแต่เฮ็ดอยู่พี่น้อง เอา เปิดช่องใหม่นะครับเด้อ ครับป๋าแทนเลาะทุ่ง กดติดตามนะครับเด้อฝากติดตามนะช่องใหม่ครับผม เอาครับผม